สวัสดีครับทุกคน มาดูฟักทองกัน ชมพู ฟ้าตัดไปแล้วครับ ฟ้าเขาแก่แล้วใบเขาเหลืองก็เลยตัดไป เหลือชมพูกับเขียว อีกสักหลายวันหน่อยก็น่าจะได้แล้วนะครับ ตั้งแต่ปลูกมาวันแรกจนถึงวันนี้ประมาณเจ็ดสิบวัน ปลูกไว้แปดต้น กะว่าต้นละลูกก็พอ ปรากฏว่าได้มาห้าลูก เพราะช่วงที่เขาออกดอกผมไปต่างจังหวัด ก็เลยไม่ได้ผสมพันธุ์ให้เขา พอผมกลับมารอดอกชุดใหม่ก็ผสมพันธุ์ก็ได้มาห้าลูก ตรงนั้นสอง ตรงนี้อีกสองไม่ใช่มืออาชีพนะครับ ว่างก็ลองปลูกกันดู พอมีความรู้บ้างนิดๆหน่อยๆ เก็บเกี่ยวประสบการณ์ไป ปลูกในกระสอบสี่ต้น ลงดินสี่ต้น เพื่อจะเทียบดูว่า ใครจะให้ผลผลิตได้ดีกว่ากัน ปรากฏว่าในในกระสอบสู้ลงดินไม่ได้ แต่ก็ให้ลูกเหมือนกันเพราะลงดินรากเขาจะไปได้ไกลกว่า ประมาณเจ็ดสิบวันตั้งแต่ปลูกจนถึงวันนี้ อีกไม่กี่วันก็น่าจะมารับประทานได้แล้วครับ ลูกก็ใหญ่พอสมควรแล้วนะปลูกไม่ยากเลย ใครมีที่ว่างก็ลองปลูกดู ถ้าไม่เชื่อก็ลองไปดูคลิปต้นๆที่ผมทำไว้นะครับ ตั้งแต่วันแรกที่ลงดินกับตอนนี้ประมาณ เจ็ดสิบ วัน ก็ให้ผลผลิต ยามมีเวลาว่างก็ทำได้นะครับ ทุกคนลองดูสนุกดี ปลอดสารพิษเราไม่ได้มีเคมีใดๆทั้งสิ้น ใช้ปุ๋ยหมักพืชสด สูตรอาจารย์ธงชนะพรหมมิแล้วก็น้ำปลาหมัก ใช้แต่แบบชีวภาพอย่างเดียวเลย เพื่อให้สุขภาพพวกเราแข็งแรง ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะครับ